เครื่องบดสับของ Clarte นะคะ เรามีด้วยกันสองรุ่นนะคะ รุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นที่เรียกว่าโถสแตนเลส อีกรุ่นหนึ่งคือโถแก้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ทั้งสองตัวเลยนะคะ power เท่ากัน โถเท่ากันค่ะ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะคุณลูกค้า หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นตัวสีส้มนะคะ นี่เลยนะคะ เขาจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะนะสีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ กินไฟเพียงนะ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ ตัวนี้นะนะทั้งสองรุ่นเนี่ยเท่ากันนะคะ สินค้าตัวนี้ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใบมีดเขานะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะคุณลูกค้านะนะคะ ใบมีดเป็นใบมีดสแตนเลสค่ะนะแล้วก็เวลาที่คุณลูกค้าได้ไปใหม่ๆ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นการป้องกันให้เกิดความปลอดภัยนะนะคะ เวลาจะใช้ต้องถอดออกมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถอดออกมาค่ะนะทั้งสี่อันแล้วก็ถอดแยกออกมาได้เมื่อต้องการทำความสะอาดนะคะคุณลูกค้านี่อย่างนี้ค่ะ ล้างแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ตัวนี้มีความแรงอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะ ปั่นได้ละเอียดเลยนะคะ เวลาใส่นะคะ ถึงแม้เขาจะเป็น หนึ่งจุดแปด ลิตรนะคะคุณลูกค้า อย่าใส่เต็ม หนึ่งจุดแปด ลิตรค่ะ ต้องมีพื้นที่สำหรับให้เขาเนี่ยเกิดความขยายตัวแล้วก็ปั่นได้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเป็นโถแก้วนะคะ ป้องกันได้ด้วยการมีตัวยางซิลิโคนนะคะ วางอยู่ที่พื้นนะคะ ราคาพิเศษนะคะ ปกติ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ค่ะ วันนี้คุณลูกค้าจะเห็น flash sale สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท ไม่ว่าจะเลือกโถแก้ว หรือโถสแตนเลสก็ตามนะคะ โถแก้วหรือโถสแตนเลสก็ตามค่ะ ฝาเท่ากันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะ ใบมีดสี่แฉกนะคะ ถ้าเป็นสแตนเลสจะขึ้นรูปชิ้นเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะทำให้เกิดการรั่วได้นะคะนะเราปั่นอาหารได้เลยนะคะ หรือปั่นตัวที่เรียกว่าจะเป็นขนมผลไม้ได้หมดเลยนะคะ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะคะนะพริกแห้งกระเทียมนะข้าวสารถั่วได้หมดค่ะ หรือใครสนใจจะไปทำเกี่ยวกับพริกแกงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ล้างทำความสะอาดใบมีดให้ดีนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ วิธีการใช้งานไม่ยากนะคะลูกค้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาโถตัวนี้ใส่ลงไปนะคะนะใส่ล็อกปุ๊บนะคะ กดปุ่มตัวนี้จืดจืดจืดนะคะ ตัวนี้ค่ะไม่มีการที่เขาจะค้างอยู่นะคะ เราต้องใช้วิธีกดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยนะคะคุณลูกค้า เช่นเดียวกันนะคะสำหรับโถที่เป็นตัวของโถแก้วนะคะ เหมือนกันเลยนะคะคุณลูกค้านะ ตอนนี้นะคะใช้วิธีเดียวกันนะคะ วางเข้าไปให้ล็อกเขาตรงหน่อยนะคะ แล้วก็กดจืดกดจืดกดจืดได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ราคาพิเศษค่ะ ปกติ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ วันนี้ค่ะ ได้ในราคา สี่ ร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ ไม่ว่าจะชอบสีส้มนะคะ ที่เป็นโถแก้ว หรือสีดำที่เป็นโถสแตนเลสค่ะ วันนี้นะคะทั้งสองรุ่นได้ราคาพิเศษแล้วนะคะ สำคัญส่งฟรีมีปลายทางนะคะ แล้วก็ สองถึงสาม วันคุณลูกค้าจะได้รับสินค้านะคะ แล้วก็ต้องกระซิบบอกเลยนะคะ ว่า Clarte ส่งของทุกวันนะคะ ยกเว้นวันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ กดแชร์ กดไลค์ไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องค่ะ จะได้ราคาพิเศษนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ค่ะ flash sale ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ